วันนี้จะพามารู้จักผักภูเขาชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ มีชื่อว่า ฟิกิโนะโตะ ชื่อน่ารักเชียว สถานที่เก็บก็จะเป็นโซนภูเขานะ อันนี้จะเป็นตีนภูเขา อยู่ใกล้ๆนาของป้านะคะ ป้าพาไปเก็บนะคะ ที่ที่เราไปเก็บผักขึ้นเป็นดอกเห็ดนะไปตรงไหนก็มีหันซ้ายหันขวาข้างซ้ายข้างขวามีเต็มไปหมดเยอะมาก แต่ปกติเขาบอกว่า ผักชนิดนี้หายากนะ แต่บังเอิญที่ตรงนี้มันขึ้นเยอะ <laughs> ตัดไปเก็บไปเก็บไป มันเยอะจริงๆ ถ้าบ้านเราจินตนาการเหมือนไปเก็บดอกกระเจียว มันขึ้น มันก็จะขึ้นเยอะติดๆกัน ดึงเอาดึงเอาคือดอกกระเจียวนี่แหละจ้า รสชาติของผักมันจะออกขมๆ คล้ายๆมะระขี้นกนะ ตอนลองกินครั้งแรกโอ้ยขมมากๆ กินไปกินมาอ้ออร่อยดี <laughs> ช่วงที่สามารถเก็บผักนี้ได้จะเป็นช่วงมีนาเมษานะคะ หลังจากช่วงที่หิมะละลายหมดแล้ว ผักชนิดแรกที่จะขึ้นคือฟิกิโนะโตะ เห็นเขาขายตามซูเปอร์นะ ก็จะแบบสี่ห้าอันนี่ สามร้อยเยนก็ประมาณร้อยบาทนะ ถ้าเก็บไปขายนะ รวย เก็บได้เยอะแล้ว กลับบ้านกัน สวัสดีค่ะ